สวัสดีครับก็พบกันกับเกม DMC Devil May Cry Mission ที่ 11 นะฮะเนี่ยนะครับผมกดอัดต่อแล้วด้วยกดหยุดอัดแล้วกดอัดต่อเลย ไม่ได้พักเลยนะฮะเพราะคิดว่ามันอาจจะไม่ทันแล้วก็ได้นะครับ ก็มาต่อกันกับหลังจากที่ mission เมื่อกี้นี้ ผมได้จัดการฆ่าบ้าบัสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะมา อัปเกรดอาวุธใหม่กันดีกว่า นี่ เพราะจากจะบอกว่ามันเจ๋งมากเลยสำหรับ skill นี้นะฮะ ทอร์เนโดนั่นเอง อัพแค่หนึ่งก่อนดีกว่า เพราะว่าตอนนี้กำลังเห่ออีริก ก็ ไม่เป็นไร <laughs> อัพทอร์นาโดเลเวล2อ่ะดีละ โอเค แล้วก็มี Red Orb อยู่500ก็คิดว่าเก็บให้ได้1,000แล้วอาจจะอัพ Devil Trigger คือหลังจากนี้คิดว่าอาจจะไม่เอา HP แล้วนะ คิดว่าถ้าเราโจมตีเร็วอาจจะเป็นประโยชน์มากกว่าให้ศัตรูโจมตีเราได้ ก็มาเริ่ม mission นะ ชุบปุ๊บปุ๊บนี่ครับฉาก loading สวยหน้าเมื่อกี้มีโชว์อควาล่านิดนึงด้วย พระเอกของเราวิ่งมาแล้วครับ นี่คือฉากในโลกจริงนะ ถ้าเป็นฉากใน Limbo มันจะแดงๆฟ้าๆสีๆมันจะมืดๆหม่นๆใสๆอะไรวะ
They're not in yet. I gotta get to them first.
พวกมันจะไม่เข้าไปทีกูต้องรีบเข้าไปก่อนแล้วล่ะ
Hang in there, guys. I'm on my way.
รอก่อนนะ กูกำลังไปละปุ๊บชุบปุ๊บนี่ โดดมาปุ๊บเข้า Limbo เลยนะฮะ ฟักไหมล่ะครับ คิดดูสิ บวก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  อุ๊ย ลองเลยลองเลย เอาไป นี่ฮะท่าใหม่ที่ผมบอกครับปั๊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 บดูสไตล์ครับดูตรง style point ครับเอนะฮะเอนะฮะ นี่ฮะเป็นท่าที่เจ๋งมากเลยครับ คือคุณไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยครับกับการปล่อยท่านี้นะ นี่แพรรี่ได้โว้ย เอาไปอีกทีนึง พิชานี่ฮะดูไปก็เหมือนเต้นบัลเล่
And who are you, fucknut?
แล้วมึงกับใครวะไอ้ฮา Butcher ด้วย Butcher Butcher ที่ใช้ตะขอใช่ป่ะเนี่ย ก็สำหรับ Butcher นะเป็นบอสที่เหมือนจะโหดนะจริงๆแล้วไม่มีอะไรหรอกครับ รอเลยรอเลยรอดูความอนาถของมันได้เลย ยืนรอเลยเนี่ยเร็วดิ พิชุบปุ๊บอ่ะ stun แล้วครับ <laughs> ยืนบวกได้อย่างสบายใจ ฮึบ แต่เวลามันจะโจมตีก็ให้หลบๆไว้หน่อยนะเพราะว่าการโจมตีแมรี่ของมันค่อนข้างที่จะรุนแรงมากนะแล้วมันจะระเบิดตัวเองครับเป็นการปิดท้ายนี่ครับพระเอกต้องหันหลังให้กับระเบิดเสมอ มันเลย เข้ามาดิเข้ามาดิเอาหมดแล้วมี2ตัวเองเหรอ โอ้ ใช่กับพวกศัตรูตัวที่ตายง่ายๆหน่อยนะอย่างพวกลูกหมาเนี่ยใช้ทอร์นาโดจะเป็นอะไรที่มันมาก จริงๆเลย
Damn it. They're breaking in from Limbo too.
อีกฝ่ายก็บุกเข้ามาทางลิมโบเหมือนกันนะครับ ปุ๊บ สำหรับนี่ก็คือเหมือนกับไอ ประตูสีฟ้าที่เราเห็นกันเนี่ยสามารถใช้ ออคอล่าเปิดได้แบบนี้ นั่นเอง พุกไปอ่ะไปลูก
Where are you guys?
รู้สึกว่าข้างนอกจะมีลอสโซตัวหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้ ผมก็ลืมละด่านนี้ก็เยอะ เยอะใช่ลอสโซเยอะมาก และผมมีเงินอยู่600นิดๆ ดูแล้วก็ไม่น่าจะซื้ออะไรได้ก็ไปต่อเลยดีกว่า นี่ฮะต่อให้มันอยู่ใกล้ครับแต่เราสามารถใช้เพื่อความสะดวกได้ด้วยครับคือไม่จำเป็นต้องไปกดฟันหลายๆที เนี่ย ปาทีเดียวแล้วก็ ชิลเลย ปุ๊ช อ่ะยืนรอ จริงๆฝั่งนู้นก็จะไม่มี secret หรอกนะแต่ว่าจะมี item เพิ่มพลังให้เก็บ ซึ่งตั้งแต่เล่นมาระดับความยากนี้ผมก็ไม่เคยกด มองว่าเป็นอะไรที่ไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่กับระดับความยาก normal ที่เหมือนกับพลังไม่มีวันหมดแบบนี้นะ
Hey! Can you...
เฮ้ยได้ยิน
Damn. Kat! Where are you?
แมงมุมไม่สนแล้วครับเป็นแค่เศษเงินนะแมงมุมเนี่ย จากที่ part แรกบอกว่าเราจะไม่มองข้ามจุดนี้นะ นี่ดักแด้ได้เยอะกว่านิดหน่อย3โอเค3ถ้าตีแมงมุมจะได้2ครับโอ้
The graffiti. Just keeping them out. Nice work, Kat.
Kat ก็ทำผนึกในฝั่งลิมโบไว้ด้วย
Hey!
นะแล้วก็ล็อกประตูในฝั่งโลกจริงเอาไว้ด้วย
Over here, Saw Boy!
เพื่อให้ โอ๊ยถือวุธผิดโอ้โห เฮ้ยมันจะมาแล้ว ก็คิดว่าน่าจะเคยมีเห็นกันแบบนี้เกิดขึ้นบ้างแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเคยมีโอกาสทำให้ได้เห็นกันไปบ้างหรือยังนะก็คือ monster เกมนี้จะโจมตีกันเองได้ด้วยครับ อ่ะตีไปรีบตีให้ไข่แดงโอเคเป็นไข่แดงแล้ว ไข่แดงจริงๆนะ ตีมา ปาบ ระเบิดตัวเองโอ๊ยเอาออก ทำไมทีนี้ตายเร็วจังวะ โอ้ยไอ้คู่นี่เกลียดที่สุดเออใช่ไอโล่เนี่ยสามารถใช้อควาล่าคว้างทีเดียวไม่ต้องชาร์จทีเดียวแตก เป็นไอเทมที่สุดยอดมาก โอ้ยโอ้ เนี่ยมันครับมัน tag team กันเงี้ยฮะ เมื่อกี้นี้ผมจะใช้เคียวตีดาบที่วิชมันเรียกออกมาแต่ว่าผมโดน stun ซะก่อน ดูแล้วไม่น่าจะต้องใช้ Devil Trigger เพิ่มเลือดเนาะ เพราะว่ามีดักแด้ให้เก็บ2ที่ อุ๊บโอ้ยโอ้ย วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว ฟุบฟุบ เรียบร้อยโง่เอง ตายซะมึง เฮ้ย แม่งเยอะว่ะ
The female has locked the perimeter doors! We're blasting them open. Arm! Go!
ด่านนี้เป็นด่านที่
Remember, dead or alive.
ประตูที่ต้องใช้ key เปิด
Which means dead.
ประตูที่ต้องใช้ key เปิดนะฮะไปยากมากนะครับ ผมบอกเลยเล่นรอบแรกผมไปไม่ได้
Another door!
อะไรเหมือนมีเสียงตัวอะไรเกิด
3, 2, 1.
ทีทุวันเราต้องเปิดแน่นอกเนี่ย ไม่ เกี่ยว
Stay out of sight, you hear? I gotta get to her first.
เดี๋ยว ของดีต้องเก็บ
Go again! It's barricaded from the inside.
That's right, Kat. You keep him out.
She knows we're here. We need a demo squad here now!
ประตูสีฟ้าโดนล็อกซะเองโดนล็อกซะแล้วนะ ก็เราก็ต้อง สู้กับมอนเพื่อเปิดทางเข้าไปเหมือนอย่างทุกที ปั้ง นี่ฮะศัตรูซัดระเบิดนะครับดึงตัวอื่นเข้ามาครับตุ้มเรียบร้อย เป็นเทคนิคที่ดี บวกไปบวกไปลบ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  จัดการตัวเล็กก่อนดีกว่า คือจริงๆแล้วถ้าเป็นไปได้ผมอยากจะให้ไอตัวบินบินเนี่ยคือให้ตัวมันเองเป็นระเบิดด้วยก็จะใช้งานง่ายขึ้นมาก ลบลบลบ ว่าจัดการตัวเล็กก่อนไปมามีตัวเล็กเหลือเต็มไปหมดเลย อ่ะมานี่แล้วกันลูก การจัดการกับพวกที่ถือโล่ง่ายที่สุดวิธีนึงก็คือการใช้ฮุกนะฮะ ก็ดูแล้วก็จริงๆไม่ต้องอธิบายก็ได้นะครับ แต่คือกลัวปากจะว่างนะฮะ กระโดดไป
No!
อ้ายเกลียดตัวนี้ที่สุดอะ ตีระเบิดกลับไปได้อะ แต่อีกฝ่ายถือโล่เลยไม่ค่อยเป็นผลเท่าไหร่ เดี๋ยวจัดการกับตัวข้างบนก่อนดีกว่าอ๋อจะจัดการกับตัวข้างบนเนี่ย แต่ก็ดีละเพราะเกมแนวอย่างนี้ถ้าให้เลือกเป้าหมายยิงเองก็ไม่ไหวอีก กว่าจะเล็งกันได้ สวย เฮ้ยพี่เลื่อยมาพี่เลื่อยมา อ่ะเอาไปแดก กับพี่เลื่อยนี่ผมคงไม่เข้าไปหรอกฮะมาแล้วมาแล้ว โอ๊บโอ้ไม่ทันอ่ะ ได้ HP โอเคโอเคยังพอทนยังพอให้อภัยได้ ฮ่ารีบไปดีกว่า ผมก็เริ่มพูดจนชักจะเหนื่อยละ
Kat, are you here?
Kat อยู่นี่หรือเปล่านะ
Oh my God, they're in! Move, move!
มาทางนี้นะ
Get out! The place is overrun!
นี่ตรงนี้รับสุดยอดอะ
Can anybody hear me? Shit. This place is infested.
แล้วก็แถวๆ นี้
I hope Kat's okay.
จะมีคีย์ รู้สึกนะ ไม่มีไม่มีไม่มีก็ได้ แถวๆนี้แหละ ตีเสานี่ได้ตังค์ด้วย นี่ทางนี้แหละใช่เลย ข้างๆเสาที่ผมตีเมื่อกี้นะ นี่ฮะใช้หมัดต่อยเข้าไปครับจะเข้าไปเก็บคีย์ได้ครับ ปิ้ง โอ๊ย เสียงไม่ค่อยน่าพึงประสงค์ น่า <laughs> วิ่งมาหาเรื่องเองด้วย เราจะเก็บไว้เหรอครับเราจะเก็บไว้เหรอครับ part แรกบอกการจับโยนคือจิตวิญญาณ พอ part หลังๆรู้สึกเหมือนไม่ค่อยได้ใช้โอ้ยลิ้นพันกันละ พูดเยอะพูดเร็วไปนิดนึง ใช่เลย ไอเทมใหม่อะ Small Devil Trigger เอาไว้เติม Devil Trigger นะ ไม่ต้องอธิบายอะไรมากมาย มันตรงตัวตามนั้นอยู่แล้ว
Hey, who you looking for, shithead?
นี่คือเล่นแบบขาดไอเทมไปเยอะเลยนะ พาเก็บคีย์เดี๋ยวเมื่อได้พาเก็บกุญแจ เอ๊ะ เหมือนกัน เอ้ย ไม่ใช่ พาเก็บคีย์แต่ไม่ได้พาไปเก็บประตู ถือดาบผิดอีกแล้ว มาดิลูก ตีมาสิจ๊ะ ต่อยไปลูก ต่อยต่อย ก็มีรุ่นพี่บางคนเขาบอกมาเหมือนกันว่าหมัดเนี่ยคือ แรงก็จริง แถม speed ก็ไม่แย่มากด้วย แต่คือข้อเสียมันอยู่ตรงระยะใช่ป่ะล่ะ ก็โอเค ถ้าใช้กับศัตรูที่โดน stun แล้วแบบนี้ก็ใช้ได้อะนะ
What was that?
เนี่ยคู่ปรับพระเอก บอกได้เลยว่าเป็น monster ที่ เป็นคู่ปรับพระเอก
What are you smiling at?
แล้วมึงยิ้มอะไรของมึงวะ คือจะเห็นว่าเป็นหน้ากากครับ ความสามารถของมันก็ตามตัวนะ คือมันจะสามารถ teleport ได้นั่นเองนะ เราดูปฏิกิริยาของพระเอกเราครับ เร็วมาก
It's on, bitch.
เริ่มเลยแล้วกัน ไอ้เหลียโอเคครับ วิธีการเก็บไอเทมข้างบนนะ เรามันมาตรงนี้ครับ โอ้ย ใช้ผิด โอ้ เปลืองเลย เอามานี่ มานี่ มาลูก โอ้ยโอ้ย เวลา เวลา ตีไม่ได้อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร คือสำหรับคนที่เจอปัญหาแบบเดียวกันกับผมนะครับ หลังจากที่ใช้ Devil Trigger ให้มันลอยขึ้นไปแล้วนะครับ ถ้าหากว่าเราขึ้นไปกระโดดเหยียบตัวมัน แล้วปรากฏว่าเรากระโดดไม่ถึง ให้เราใช้ปืนลูกซองนะ ก็คือพอกดใช้ Devil Trigger ปุ๊บพอมันลอยขึ้นไปให้กดใช้ปืนลูกซองยิงมันก่อน มันจะกระเด็นขึ้นไปสูงขึ้นแล้วทีเนี้ยจะกระโดดถึง แต่คือตอนนี้ผมยังไม่มีปืนลูกซองเลยยังทำแบบนั้นไม่ได้ แล้วผมก็ไม่มีความสามารถพอ โอเคมาต่อดีกว่า พูดเยอะไปแล้วเจ็บคอ นี่สำหรับไอ้ตัวนี้จริงๆแล้วต้องใช้อาวุธอีกชิ้นหนึ่งจะจัดการได้ง่ายขึ้น นี่เลย เอา โดนแย่งฟันก่อนอีก จริงๆจริงๆคือไอ้ตัวนี้เวลามันกลางโล่ เวลามันเตรียมตั้งรับอยู่นะ นี่ครับ เราใช้ขวานฟันมันนะ แล้วบล็อกมันจะเปิด
What the hell was that?
โอ้ยเสียเวลาไปเยอะเลยเพราะพยายามเก็บไอเทม เจอแล้วครับเจอกันแล้ว
Kat!
Kat ได้ยินด้วย Dante
Where's Vergil?
Vergil อยู่ไหนเนี่ย
I don't know. He's probably in the server room, the Octagon, but he might be trapped in limbo.
How do we get to him?
I don't know. I'm stuck in here.
Is there something I can do from Limbo to break you out? Think!
There may be a way. I'll guide you.
ก็เสียงภาคก็ทำมาดีเนาะ <laughs> ขี้เกียจแปล เลยนั่งเงียบให้เสพในเรื่องเอาเอง นะครับขอโทษจริงๆเหมือนจะเจ็บคอพักแป๊บนึง ก็ completion 44 ก็พอแล้ว นะครับไอเทมมันค่อนข้างเยอะในเกมนี้ก็ จริงๆแล้วถ้าอยากดูไอเทมจริงๆก็จะมีพวกบทสรุปตาม YouTube ทั่วไปก็มีบอก ก็จบกันไปนะสำหรับ DMC Devil May Cry Mission ที่ 11 นะครับก็หวังว่าจะ การเปลี่ยนแนวมาพูดเยอะๆบ้างก็อาจจะดี นะก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะเจอกันใหม่กับ mission ถัดไปครับสวัสดีครับ